สวัสดีครับ needThai Forex นะครับผม เดี๋ยวนี้สอนเรื่องเส้นสีแดงเพิ่มเติมนิดนึงเราจะพาทำ back tracking นะครับ การทำ back tracking นี่คือการที่เราจดสถิติว่า เวลาเราได้สูตรมาแต่ละสูตรเนี่ย เราเอามาทำ back tracking จดสถิติว่า เมื่อกราฟชนตามสูตรแล้วเด้งไปกำไร ชนตามสูตรแล้วเด้งไปกำไรทันทีเลยเนี่ยเกิดขึ้นกี่ครั้ง ชนตามสูตรแล้ว ลากไปอีกทางหนึ่งหรือเด้งกลับไปอีกทางหนึ่ง แล้วกว่าที่จะแล้วสุดท้ายเนี่ยหมุนกลับไปเป็นกำไรได้ไหมเนี่ยเกิดขึ้นกี่ครั้ง หรือกราฟ ชนตามสูตรแล้วเด้งไปอีกทางหนึ่งแล้วขาดทุนไปเลยไม่กลับมากำไรเกิดขึ้นกี่ครั้ง อันนี้เราต้องนั่งจดสถิติและทำตัวเลขสรุปออกมา อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องทำอยู่แล้ว การทำสถิติก่อนที่จะลงมือเทรดเงินจริงนะครับผม ทำสถิติจดออกมาฝึกทำ back tracking ฝึก demo มีความชำนาญในสูตรแล้วถึงจะลงเงินจริงนะครับผม อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องทำอยู่แล้ว เอา Keltner เส้นแดงกลับมาใช้ นะครับ อย่าลืมว่าสูตรตั้งสีทุกบรรทัดทุกอย่างตัวตั้งค่าให้ตรงตามนี้นะครับ ตะกี้นี้ตัวนี้เปิดไปแล้ว ทั้งหมด 20 ไม้ GBP JPY เดี๋ยวจะทำ back tracking ให้ดู เอา GBP ก่อนแล้วกัน อย่าลืมว่าเราทำสถิติจดตัวเลขออกมา ชนสูตรแล้วกำไรเลยเกิดขึ้นกี่ครั้ง ชนสูตรแล้วโดนลากกราฟหมุนกลับมาเป็นกำไรเกิดขึ้นกี่ครั้ง ชนสูตรแล้ว โดนลากกราฟไม่กลับมาขาดทุนไปเลยล้างพอร์ตไปเลยเกิดขึ้นกี่ครั้ง ต้องทำสถิติตัวเลขออกมา เสร็จแล้วคุณจนถึงจะรู้ว่าสูตรนั้นมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตัวเลขสถิติไม่หลอกเราเพราะนั้นทุกคนควรที่ต้องทำสถิติออกมา อันนี้เป็นสูตรเส้นสีแดง สูตรเส้นสีฟ้าสอนจบไปหมดแล้ว อันนี้สูตรเส้นสีแดงแล้ว จะเอาไปใช้หรือไม่เอาไปใช้ก็ได้ จะเอาไปทำสถิติก่อนก็ได้ จะไปฝึกดูใน back tracking จดสถิติ แล้วเอาไปฝึกใน demo ก่อนก็ได้ แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะใช้หรือไม่ใช้ด้วยตัวเองนะครับ กราฟชนม่วงเสร็จแล้วกลับไปชนแดง หากคุณเข้า buy ตรงนี้ กราฟขึ้นไปเป็นกำไรเลย เกิดขึ้นกี่ครั้ง อันนี้1ครั้งแล้วนะ เดี๋ยวจะ back tracking กลับไปเยอะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไล่กลับขึ้นมาแล้วกัน นี้เดือนกันยา ความจริงแล้วไล่กลับไปเป็นปีก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยว คลิปมันจะยาว เดี๋ยวจะประมาณเอาประมาณนิดหนึ่งก่อน เอาสักเมษาก่อนแล้วกัน เริ่มเลยแล้วกัน สมมุติเราไม่รู้หรอกว่ากราฟข้างหน้าจะเป็นยังไงนะ แต่ไฮปัจจุบันของ GBP JPY อยู่ที่ 188 ณ วันที่ช่วงกลางเดือนมีนา 15 มีนา ราคาอยู่ที่ 159 158 160 โอเคนะครับ สุดท้ายแล้วคุณกำไร ถ้าเข้าเนี่ยช่วงนี้แล้วปล่อยยาวหลายเดือนเนี่ย 160 กำไรประมาณ 2,000 3,000 กว่าปิบนะครับแต่มาดูสูตรแล้วกัน สูตรเส้นสีแดงที่ให้ไว้เมื่อสักครู่นี้ กราฟชนม่วงเสร็จแล้วกลับไปชนแดงหากคุณเข้าบายนะครับ ตรงนี้คุณก็จะโดนลากไปก่อนได้ แต่สุดท้ายก็กลับขึ้นไปกำไรข้างบน เพราะฉะนั้นเป็นกำไรแล้วอีกหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณจดสถิติแบบนี้ มันโดนลากแล้วกลับมากำไรเกิดขึ้นกี่ครั้ง หรืออาจจะไม่ได้กำไรแค่เร็วๆตรงนี้ อาจจะโดนลาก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 แล้วสุดท้ายเป็นกำไรอีก 2-3 เดือนข้างหน้าอะไรก็ว่าไป เห็นไหมข้างบน กำไรตรงนี้ได้เหมือนกัน นี่คือสิ่งที่คุณดู มันจะไม่ได้ว่าชนตามสูตรแล้วเข้ากำไรเป๊ะๆชนตามสูตรแล้วเข้ากำไรเป๊ะๆไม่ใช่ ชนตามสูตรแล้วอาจจะโดนลาก เด้งกลับมา เป็นเรื่องปกติของธรรมชาติของกราฟเลยนะครับ การโดนลาก การที่กราฟเด้งกลับมาลากนิดลากหน่อย เป็นเรื่องปกติของกราฟ แต่สุดท้ายแล้วที่สำคัญคือ ในระยะยาวข้างหน้าอย่างตรงนี้เห็นอยู่แล้วแหละ160 เพราะปัจจุบันคือ 180 ที่ราคาวิ่งอยู่และไฮอยู่ที่ 188 เพราะฉะนั้นเนี่ย ในอนาคตคุณเห็นอยู่แล้วแหละว่ากราฟมันขึ้นสวยงามขนาดไหนกำไร 2,000 3,000 กว่า pip แต่นี่เราให้ดูตัวอย่างว่า กราฟเนี่ยมันชนไปตามสูตรก็จริงมันก็มีโอกาสที่โดนลากหรือบางครั้งมันก็มีโอกาสที่จะกำไรได้เลย เกิดขึ้นบ่อยครั้งแค่ไหนจำนวนกี่ครั้งเราต้องมานั่งจดสถิติเอาทุกสิ่งทุกอย่างต้องจดเป็นสถิติมีตัวเลขออกมาชัดเจนมีผลสรุปออกมาเป็นตัวเลขตัวเลขดีคุณก็สูตรนั้นแปลว่าดีตัวเลขไม่ดีคุณต้องเอามาปรับปรุงหรือไม่ใช้สูตรนั้นเลยนะครับผมนี่คือการทำสถิติออกมา ชนม่วงกลับไปชนแดงหากคุณเข้าบายหรือชนม่วงชนซ้ายแล้วคุณเข้าบายแต่วันนี้สอนเส้นสีแดงก็คือ ถ้ากราฟชนม่วงแล้วไปชนแดงถ้าคุณเข้าบายมันเป็นกำไรได้ไหมจดสถิติออกมาทำ back tracking ดูว่า ถ้าคุณใช้สูตรนี้ มันเป็นกำไรให้คุณได้ไหม ชนม่วงเสร็จแล้วกลับไปชนแดงหากคุณเข้าบายเป็นกำไรให้คุณได้ไหมโดนลากกี่ครั้งกำไรเลยกี่ครั้งหรือโดนลากแล้วไม่กลับมาขาดทุนเลยกี่ครั้งนะครับ จดสถิติตัวเลขออกมาให้ชัดเจน ชนม่วงชนสีแดงบายขึ้นไปข้างบน ต้องเอาไปดู ฝึกดูทำ backtesting แล้วทำสถิติด้วยตัวเองนะครับผมดีไม่ดีคุณต้องเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเองหาคำตอบด้วยตัวเองทำกำไรได้ไม่ได้ภายในระยะเวลา 2-3 เดือนมันเป็นกำไรให้คุณได้ไหมต้องหาคำตอบด้วยตัวเอง นี่ชนม่วงชนแดงเสร็จแล้วโดนลากลงมาแต่ตรงนี้ที่มันขึ้นไปหน่อยนึง ตรงนี้แค่62 pip แต่ถ้าคุณไม่ได้เก็บ62 pip คุณรอ ก็ต้องปล่อยมันโดนลากไปก่อนเสร็จแล้วกลับไปข้างบน เป็นกำไรกี่ pip สมมุติไม่เอา62นะเสร็จแล้วโดนลากไป176 pip กลับไปข้างบน135 pip กำไร มันก็จะเป็นแบบนี้แหละเป็น cycle ธรรมชาติของกราฟเป็น cycle ขึ้นขึ้นลงลง ลงมาระยะต่ำขึ้นไประยะสูงอยู่ที่ระยะราคาที่คุณจะควรจะเทรดสมมุติว่าณปัจจุบันราคาวิ่งอยู่ที่180และ high อยู่ที่188อย่างที่สอนในคลิปที่แล้วคือคุณเผื่อราคาถ้ามัน188จะต้องต่ำกว่า186 185 184ลงมาถึงควรจะเทรด แต่ถ้าคุณ โผล่เข้ามาที่กราฟแล้วเห็นมันอยู่ที่179 180แบบเนี้ย คือคุณมีโอกาส จากตรงนั้นไปถึง high เนี่ยตั้ง800กว่า pip มีโอกาสที่จะเล่นมี space ในการที่จะเล่นกับกำไรได้ค่อนข้างเยอะเพราะนั้น มันเป็นจังหวะที่คุณควรจะเข้าได้ ก็คือคิดง่ายๆก็คือถ้าคุณเห็นกราฟ high 52 week high อยู่ที่188แล้วคุณเข้ามาราคากราฟที่180 181เนี่ยคือสามารถเข้าเทรดได้เลยคือแจ็คพอตเลย เป็นช่วงระยะราคาที่เข้าเทรดได้แล้วมีโอกาสที่จะทำกำไรเก็บจำนวน pip ได้เยอะด้วย ชนม่วงชนแดงเป็นกำไรได้ไหมจดสถิติออกมาเองอันนี้คือทำ backtesting ให้ดูสอนการใช้เส้นสีแดงด้วยล่ะ อย่างที่บอกเราเทรดทิศทาง swap บวกอย่างเดียว ค่ะอันเนี้ยจาก160ตรงนี้ขึ้นมา183แล้วเห็นไหมตะกี้นี่160ตามที่เราดูกัน แต่ถ้าคุณจะ sell ก็เช่นกันก็คือจากด้านบนชนม่วงด้านบนแล้วมาชนแดงก็ sell แต่ว่า swap บวกของคู่เงิน JPY มันอยู่ฝั่ง buy ชนม่วงชนแดงหากคุณ buy เป็นกำไรได้ไหม ต้องหาคำตอบเอาเองจดสถิติเอาเองนะครับตัดสินใจด้วยตัวเองว่าสูตรนี้ดีใช้ดีหรือไม่จะเอาไว้ใช้ดีหรือไม่หรือใช้สูตรไหนดีนะครับแต่ละสูตรที่สอนไปเอาไปชั่งใจดูด้วยตัวเองว่า สูตรไหนดีที่เราควรจะใช้ อันนี้ก็เหมือนกันม่วงชนแดงหากคุณเข้า buy เป็นกำไรได้ไหมโดนลากเท่าไหร่หมุนสุดท้ายหมุนก็ไปกำไรหรือไม่ ชนม่วงชนแดงสุดท้ายเป็นกำไรได้ไหมอันนี้ RA 30นะครับ RA 30จะเห็น pattern ได้ชัดค่อนข้างเห็น pattern ได้ชัดเจนนะครับผม เนี่ยเราก็ backtesting ไปเรื่อยๆจดมันเกิดขึ้นครั้งนี้เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วยังไม่เห็นการขาดทุนแบบว่าล้างพอร์ตขาดทุนและร่วงยังไม่เห็นนะ ม่วงชนแดงขึ้นไปเป็นกำไร อีกหนึ่งอันก็ นับเอาเองเอาไปทำสถิติเอาเอง จดลงบนกระดาษเองหรือจดใส่ใน Excel เองนะครับ อันนี้ม่วงชนแดงขึ้นไปเสร็จแล้วคุณ buy เป็นกำไรได้ไหมสุดท้ายโดนลากแน่นอนม่วงชนแดงแล้ว เด้งกลับลงมาแน่นอนโดนลากลงมาแน่นอน เสร็จแล้วสุดท้ายมันขึ้นไปเป็นกำไรหรือเปล่าล่ะนะครับผมนี่คือคำตอบที่ต้องหา ไม่ใช่ชนม่วงชนแดงแล้วลากแปลว่าสูตรใช้ไม่ได้ไม่ใช่นะชนม่วงชนแดงแล้วสุดท้ายกราฟมันหมุนกลับไปไหมอันนั้นคือสิ่งที่ต้องหาคำตอบสิ่งที่จะต้องจดสถิติออกมา ชนม่วงชนแดง ขึ้นไป drop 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 แล้วก็หมุนขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ตัวคุณด้วยว่าคุณจะเก็บกำไรตรงไหน20 pip 40 pip 7 pip 15 pip 30 pip 40 pip 50 pip 60 pip 70 pip 80 pip 90 pip 100 pip 150 pip 200 pip 300 pip 400 pip 500 pip แล้วแต่ว่าคุณจะเก็บกำไรตรงไหนด้วย เพราะฉะนั้นคุณทำสถิติออกมาแล้วคุณพิจารณาว่าจะเก็บกำไรที่ระยะเท่าไหร่มันถึงจะเป็นกำไรได้บ่อยสำหรับคุณ ม่วงชนแดงกราฟขึ้นไปเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นกี่ครั้งเป็นกำไรได้บ่อยครั้งหรือเปล่าก็ต้องเอาไปคิดดูว่า ควรใช้ไหมสูตรนี้พิจารณาที่จะใช้ได้หรือไม่นะครับ ม่วงชนแดง สุดท้ายเป็นกำไรไหมนะครับ ก็ไปศึกษาดูด้วยตัวเองนะ สำหรับสูตรเส้นสีแดงมันจะต้องชนม่วงเสร็จแล้วกลับไปชนแดงนะครับต้องชนเส้นสีม่วงหรือทะลุเส้นสีม่วงก่อนจะม่วงปะหรือม่วงทึบก็ได้เสร็จแล้วกลับไปชนแดงเราถึงจะเข้าออเดอร์แต่ถ้าเส้นสีฟ้าเนี่ยแค่กราฟอยู่ใต้เส้นสีฟ้าแล้วหันมาชนเนี่ย ก็เข้าไปมันก็สามารถใช้ได้เลย เพราะฉะนั้นต่างกันคุณจะต้องดูข้อแตกต่างของแต่ละสูตรวิธีการใช้ไอ้ม่วงชนแดงจะใช้คล้ายๆกับม่วงชนซานั่นแหละ ทะลุม่วงเสร็จแล้วกลับไปชนแดง เป็นกำไรได้ไหม คล้ายๆกันกับสูตรซา แต่ม่วงชนซาก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมแต่ว่าบางทีแล้วมันชน ต้องอย่างที่บอกต้องไปจดสถิติเทียบกันว่า สูตรไหนทำกำไรได้ดีกว่ากันนะครับแล้วเราก็เลือกที่จะใช้สูตรนั้นได้หรือใช้ร่วมๆกันและช่วยกันดูและช่วยแต่ละสูตรช่วยใช้ดูช่วยกันแล้วก็ ช่วยกันวิเคราะห์ได้ ทะลุม่วงชนแดงอันนี้เด้งกลับมา ตัวนี้อาจจะตรงนี้อาจจะลากไกลหน่อยไม่รู้ชนแดงหรือแค่ชนทรายยังไม่ชนแดงตรงนี้มันยังไม่ถึงแดง ม่วง ชนแดงแล้วค่อยเข้าออเดอร์ มันก็เป็นกำไรข้างบนได้ ก็ตามนั้น อันนี้คือวิธีการ backtesting ตัวที่เปิดอยู่ยังไม่กำไรนะครับ เพิ่งเปิดไปเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวมาดู EUR มั่ง แล้วเดี๋ยวจะให้ดูกับทองด้วย ทุกคนต้องใจเย็นๆในการทำ backtesting ต้องจดสถิติให้ดี ความจริง backtesting ย้อนกลับไปย้อนหลังไปเลยปี 2 ปี ถ้ามีเวลาคือต้องนั่งทำส่วนมากเวลาทำ backtesting จะต้องมีเวลา 3 ชั่วโมง 4-5 ชั่วโมงนั่งทำดีๆ นั่งจดสถิติดีๆ ถึงจะรู้ว่าสูตรนั้นมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน คือย้อนหลังไปเลย 2-3 ปีนะครับผม ชนม่วงชนแดงเป็นกำไรได้ไหมนะครับ ชนม่วงเสร็จแล้วกลับมาชนแดงแล้วเข้าออเดอร์ตรงเส้นสีแดงเส้นประสีแดงเนี่ยเข้า buy แล้วมันเป็นกำไรได้ไหม ไปหาคำตอบดู ให้ดูอีกหน่อยแล้วกันของ EUR ก่อนที่จะพาไปดูทอง ทะลุม่วงลงมาเสร็จแล้วกลับไปชนแดง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นกำไรได้ไหม หาคำตอบเองนะ หาคำตอบด้วยเองว่ามันเป็นกำไรได้ไหมหากคุณ buy ถ้ามันทะลุม่วงหรือชนม่วงด้านล่างไปแล้วแล้วกลับมาชนเส้นสีแดงหากคุณ buy ตรงนี้มันเป็นกำไรได้ไหม อย่างที่บอกไปจดสถิติด้วยตัวเองได้เลย ดูเองได้เลย เห็นกับตาได้เลยนะครับ ทะลุม่วงหรือชนม่วงกลับไปชนแดงเป็นกำไรได้ไหมนะครับ ตรงนี้มี2จุดนะ ทะลุม่วงหรือชนม่วง แล้วกลับไปชนเส้นสีแดงหากคุณเข้าบายตรงเส้นสีแดงเป็นกำไรได้ไหมทะลุม่วงลงมาหรือ ชนเส้นสีม่วงกลับไปชนเส้นสีแดงหากคุณเข้าบายตรงเส้นสีแดงเป็นกำไรได้ไหม หาคำตอบด้วยตัวเองเดี๋ยวไปดูทองแล้วไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วมันจะใช้เวลาอัปโหลด ทองลงมาที่3004แล้วผมให้ไว้ก็คือ3005ทะลุไปแล้ว นะครับ สำหรับทอง swap บวกอยู่ฝั่ง sell นะครับณปัจจุบัน swap เนี่ยต้องคอยเช็คตลอดนะคอยเช็คตลอด คอยเช็คตลอดData ยังไม่ขึ้นไม่เป็นไร มาดูกัน ทะลุม่วงหรือชนม่วงด้านบนแล้วหันกลับมาชนแดงหันลงมาชนแดงหากคุณเข้า sell เป็นกำไรได้ไหมบ่อยครั้งแค่ไหน ทะลุม่วงหรือชนม่วงด้านบนหันกลับมาชนเส้นสีแดงหากคุณเข้า sell เป็นกำไรได้ไหมบ่อยครั้งแค่ไหนต้องไปจดสถิติเอาเองอันนี้กับทองนะโอ้โหตรงนี้กำไรยาวเลยลงมา อันนี้กำไรยาวเลยเนี่ยลงมาเห็นไหมเห็นเองได้นะ กราฟขึ้นไป45องศาทะลุม่วงหรือชนม่วงแล้วกลับมาชนสีแดงหากคุณเข้า sell เป็นกำไรได้ไหม บ่อยครั้งแค่ไหนจดสถิติดู อันนี้สูตรเส้นสีแดงนะเส้นสีแดงมันจะคล้ายๆกับสูตรซาเลยแหละเหมือนกันเลยตรงนี้ชนม่วงชนซาและ sell หรือชนม่วงชนแดงและ sell เหมือนกันคล้ายๆกัน โอ้ตรงนี้ก็ลงมาเยอะเหมือนกัน เนี่ยนี่คือกำไรกับทองที่คุณโอกาสที่คุณจะทำได้ ก็ต้องไปดูเองอะ ชนม่วง ชนซาหรือว่าชนม่วงแล้วรอเข้าตรงชนสีแดงก็ได้มันจะ confirm ได้ดีกว่าซานี่เพราะบางทีเห็นไหม มันชนซาไปแล้วมันยังไม่มาแต่ถ้าชนแดงเนี่ยส่วนมากเนี่ยเหมือนกับมันจะบ่อยกว่าซานะ เอาไปนับเองจดสถิติด้วยตัวเองนะครับผม หากคุณเข้า sell ตรงเส้นสีแดงตรงนี้เป็นกำไรคุณได้ไหมเป็นกำไรคุณได้เท่าไหร่ดูสิเห็นไหม อีกสักจุดหนึ่งแล้วกัน ตรงนี้ก็ได้ กราฟชนม่วงเสร็จแล้วกลับมาชนเส้นสีแดงหากคุณเข้า sell ตรงเส้นสีแดงเป็นกำไรคุณได้ไหม โดนลากบ่อยแค่ไหนถ้าโดนลากแล้วหมุนกลับมากำไรได้ไหมนะครับไปหาคำตอบเองดู ชนม่วงชนแดงหากคุณเข้า sell ตรงนี้ก็จะโดนลากไปนิดนึงแต่มันก็กำไรตรงนี้นิดนึงแต่ถ้าไม่ได้เก็บ TP ตรงนี้ก็จะโดนลากไปอีกหน่อยนึงเสร็จแล้วมันก็จะกลับไปกำไรคุณได้ ตรงนี้ข้างล่างนะครับ เพราะนั้นมันดูได้ง่ายๆเลย ทะลุม่วงหรือชนม่วงเสร็จแล้วกลับมาชนเส้นสีแดงหากคุณเข้า sell เป็นกำไรคุณได้ไหมหากคุณเข้า sell ตรงนี้ก็เด้งกลับไปโดนลากนิดนึงแต่สุดท้ายเป็นกำไรไหมล่ะ ก็ต้องหาคำตอบเอาดูด้วยตัวเองนะครับผมเห็นได้ด้วยตัวเอง เดี๋ยวมาดูทองกับเงินอังกฤษมั่ง เหมือนกันวิธีเดียวกันทะลุม่วงหรือชนม่วง หันกลับมาชนแดงหากคุณเข้า sell เป็นกำไรได้ไหมอันนี้ทองนะ ทองอังกฤษอันนี้ทองอังกฤษตะกี้ทองออสอันนี้ทองอังกฤษ ชนม่วงชนแดงเสร็จแล้วเป็นกำไรคุณได้ไหมอ่ะผมลองดูระยะตรงนี้ว่าประมาณกี่ pip แล้วกัน 203.1 pip ประมาณ200 pip ตรงนี้ ที่คุณมีโอกาสที่จะเก็บได้หากคุณปล่อยยาวหรือ อย่างที่บอก พิจารณาว่าคุณจะตั้ง TP ที่เท่าไหร่เก็บกำไรตรงไหนต้องพิจารณาด้วยตัวเองเรื่องพวกนี้ แต่ถ้าจะเก็บสั้นแบบผมไปเรื่อยๆก็ได้7 pip 15 pip หรือบางที20 30 40 pip ก็ได้หรือบางที70 pip ก็ได้ ชนม่วงหรือทะลุม่วงกลับมาชนเส้นสีแดงหากคุณเข้า sell เป็นกำไรได้ไหมนะครับเหมือนกันวิธีการดูแต่ละตัว RA 30นะย้ำว่าเป็น RA 30นะครับ Range 30 pip ก็คือ RA 30ตรงนี้นะ นี่นะ RA 30โอเคนะ ลองไปฝึกดูด้วยตัวเองแล้วกัน ก็ตามนี้วิธีการ backtracking แล้วก็จดสถิติไม่มีอะไร สูตรเส้นสีแดงนะครับ ก็คือสูตรทั้งหมดตามนี้ พยายามแคปหน้าจอไว้เพราะอย่างที่บอกเวลาแอปอัปเดตแล้วสูตรชอบหายนะครับ หรือแม้แต่เวลาตั้ง TP เอาไว้สูตรก็หายเช่นกัน สูตรพวกนี้พอสภาพหน้าจอเอาถ้าไม่ทันนะครับ ก็ความจริงสูตรทุกอย่างมันอยู่ใน EP 298 299อะไรพวกนี้อยู่แล้วก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ทุกอย่างต้องตั้งให้ตรงแต่ละบรรทัด อันนี้ต้องมีความละเอียดในการตั้งสูตรนะครับ ไม่งั้นมันก็จะผิดเพี้ยนไปเลย โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ลองไปฝึกดูนะ ชนม่วงชนแดงสูตรเส้นสีแดงของ Keltner นะครับผม เนี่ยครับสูตรเส้นสีแดงของ Keltner ถ้าดูแล้วทรงมันดีคุณก็อาจจะเปิดไม้เพิ่มถ้ามี margin เหลือนะ ที่มี margin เหลืออาจจะเปิดไม้เพิ่ม ถ้าขึ้นสีเหลืองๆแบบนี้คือคุณมีจำนวนไม้เยอะเกินนะครับผมแต่ว่า ถ้ามันยังเปิดได้ก็คือเปิดได้นะครับ แต่ถ้าคุณเปิดกัน20ไม้มันแค่จะขึ้น ไอตัว สามเหลี่ยมสีเหลืองตรงนี้เฉยๆแต่มันไม่ได้มีอะไรอันนี้มันแค่เตือนเฉยๆว่าเอ้ยระวังไม้อาจจะเยอะเกินไปนะแค่นี้เฉย โอเคนะครับลองไปฝึกดูนะขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยวจะลงให้ดูว่าสุดท้ายที่เปิดตรงนี้กำไรหรือเปล่าโอเคนะครับขอบคุณครับ